เราก็สมัครอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไปนี่ แล้วทำไม มี SMS มาว่าเน็ตเราใกล้จะหมด เป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงการสมัครอินเทอร์เน็ตไปนะครับ สมัครเน็ตแบบไม่อั้นนะ ไม่ลด speed นะครับ เน็ตแบบไม่อั้น ไม่ลด speed นะ ใช้ไปใช้มา เอ้า ดันมี SMS หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ว่าแพ็กเกจของคุณใช้งานอินเทอร์เน็ต ความเร็วสูงสุดได้อีก 30 เมกะไบต์นะครับ ซื้อเน็ตเพิ่ม คลิก ประมาณนี้นะครับ โห หลายคนนะครับ ใจหายกันเลยทีเดียว อ้าว ไหนบอกว่าเน็ตไม่อั้นไง ไหนบอกเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed แล้วทำไมได้ SMS หน้าตาแบบนี้มา อย่าเพิ่งตกใจนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะ ทำความรู้จักกันหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะ สาเหตุมันเป็นเพราะว่า ซิม True นะครับ แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ เยอะแยะมากมายเลยนะ แต่ละตัวแต่ละซิมเนี่ยมันก็จะมีโปรที่มากับซิมนะครับ หรือว่าโปรหลักนั่นเองนะ เช่นนะครับ ซิมโซเชียล ซิมเรียนที่บ้าน ซิมฮัลโหล ซิมซูเปอร์ฟัน อะไรอย่างนี้นะครับ ซิมแต่ละตัวแต่ละแบบแบบนี้นะครับ เขาจะแถมอินเทอร์เน็ตฟรีมาให้ใช้งานนะครับ เขาจะแถมมานะ ทุกๆการเติมเงินเข้าซิมนะครับ มันจะมีของแถมมานั่นเอง ตัวอย่างเช่นนะครับ ซิมโซเชียลนะ ถ้าใครใช้ซิมโซเชียลหรือว่าเปิดซิมโซเชียลมาใหม่ๆเนี่ย เราก็จะได้เล่นโซเชียลฟรีๆเลย 14 แอปนะครับ แถมอินเทอร์เน็ตให้อีก 7 วันนั่นเอง เป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ อินเทอร์เน็ตแบบฟรีๆให้เราใช้งานนั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นซิมเรียนที่บ้านนะครับ ตัวนี้เลยหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราเติมเงินเข้าไปในซิมเนี่ย100 บาทเนี่ย เราก็จะได้ของฟรีมาใช้งานนะครับ โอ้เยอะแยะมากมายเลย รวมถึงอินเทอร์เน็ตฟรีด้วยนะ เขาก็จะให้อินเทอร์เน็ตฟรีมาใช้งานเนี่ย1กิกะไบต์นั่นเอง หรือว่าเป็นซิมซูเปอร์ฟันนะครับ เขาก็จะให้อินเทอร์เน็ตมา 500 เมกะไบต์นะครับ หรือว่าเป็นซิมตัวอื่นๆเนี่ย เขาก็จะแถมอินเทอร์เน็ตมาให้นะครับ แต่ละซิมเนี่ยมันจะมีของแถมที่ไม่เหมือนกันนะครับ และของแถมพวกนี้นะครับ มันจะสามารถรับได้เนี่ย1ปีกันเลยทีเดียวนะ มันจะมากับซิมนั่นเอง เวลาเราเติมเงินไปนะครับ อย่างเช่นเราใช้ซิมโซเชียลใช่ไหมครับ เราเติมเงินเข้าไป 150 เราได้ของฟรีมาแบบนี้ทุกๆเดือนเลยนะครับ เป็นระยะเวลาเนี่ย1ปีหรือว่า 12 เดือนนั่นเอง แล้วตอนที่เราสมัครเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดไปนะครับ ไม่ลด speed เอ๊ะ แล้วทำไมมันมี sms หน้าตาแบบนี้ว่า เน็ตของคุณใกล้จะหมดอะไรประมาณนี้นะครับเหลือ30 เมกะไบต์ก็เพราะว่าอินเทอร์เน็ตของแถมนะครับของฟรีนะกับอินเทอร์เน็ตที่เราเป็นโปรเสริมที่เราสมัครไปเนี่ยมันไม่เหมือนกันนั่นเองระบบเนี่ยก็จะคิดโปรหลักก่อนนะครับโปรหลักนะที่เขาแถมมาให้เนี่ย แถมมาให้1กิกแถมมาให้2กิกหรือว่าแถมมาให้เท่าไหร่ก็ตามนะครับ500เมก300เมก ถ้าไอ้ตรงเนี้ยมันหมดแล้วนะครับไอ้1กิกมันหมดแล้วเนี่ยสมมตินะครับเน็ตที่เขาแถมมา1กิกะไบต์เนี่ยมันหมดปุ๊บแน่นอนละครับเขาก็จะมี SMS แจ้งเตือนมานะว่าเน็ตของคุณใกล้จะหมดแล้วเหลืออีก30เมกะไบต์เองนะจะหมดแล้วนะนั่นก็คือของฟรีที่เขาแถมมาเนี่ยมันจะหมดนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปสนใจนะเพราะว่าเรามีเน็ตแบบไม่อั้นอยู่นะครับเน็ตไม่อั้นมันยังไม่ทำงานเลยนะครับเพราะว่า ไอ้ระบบเนี่ยมันจะหักของฟรีก่อนนั่นเองนะครับพอของฟรีมันหมดไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บไม่มีอะไรจะดูดแล้วนะครับมันก็จะมาคิดโปรเสริมที่เราสมัครไปนั่นเอง มันก็จะเข้าสู่กระบวนการเน็ตไม่อั้นนะครับไม่จำกัดปริมาณการใช้งานนั่นเองนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าใครเจอ sms แบบนี้ได้ sms แบบนี้นะครับใช้งานไปใช้งานมาอ้าวโหกูมีเน็ตไม่อั้นนี่หว่ายังไงแม่งเป็นแบบอย่างนี้วะแม่งลด speed นี่หว่าโอ้โหจำกัดปริมาณด้วยโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้เอาไม่ใช่อย่าเพิ่งตกใจนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ของฟรีมันหมดนั่นเองนะมันก็มี sms แจ้งเตือนมาว่าของฟรีของคุณนั่นแหละจะหมดแล้วแค่นั้นเองนะครับหลายๆท่านก็ไม่เข้าใจนะครับแล้วก็โอ้โห ไม่เอาแล้วค่ายนี้ไปอยู่ค่ายอื่นดีกว่าทุกๆค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนเป็นเหมือนกันหมดนะครับถ้ามันได้ของฟรีได้ของแถมมาเนี่ยถึงเวลาอินเทอร์เน็ตฟรีมันหมดเนี่ยครับเขาก็จะมี sms แบบนี้มาทุกค่ายครับมันเป็นอย่างนี้กันหมดทุกค่าย ไม่แปลกนะครับอยากให้ทำความเข้าใจกันนิดนึงนะมันก็ไม่มีอะไรครับมันก็เด้งมาเฉยๆนะสุดท้ายเรามีเน็ตไม่อั้นอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะ เข้าสู่เน็ตไม่อั้นนั่นเองนะครับการทำความรู้จักของแถมนะครับที่มากับซิมนะหรือว่าทำความรู้จักโปรหลักที่มากับซิมนะครับอย่างเช่นโปรหลักซิมฮัลโหลโปรหลักซิมซูเปอร์ฟันโปรหลักซิมโซเชียลโปรหลักซิมเรียนที่บ้านเน็ตพร้อมใช้อะไรพวกนี้ถ้าเราศึกษาเกี่ยวกับพวกนี้มันมีของแถมอะไรบ้างเกี่ยวกับการเติมเงินสะสมนะครับเพื่อนๆก็จะมีความรู้มากขึ้นนั่นเองนะครับและมันมี sms มาในรูปแบบไหนเราก็จะได้เข้าใจกันนั่นเองนะครับ หวังว่าสิ่งที่ผมอธิบายถ่ายทอดออกมาเป็นคลิปวิดีโอนี้อาจจะเข้าใจกันไม่มากก็น้อยนะผมพยายามถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดแล้วนะครับดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับวิดีโอต่อไปนะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ